คุณวิกกี้คะ คุณวิกกี้ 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 คุณวิกกี้
นี่ ฉันมาอยู่ห้องตัวเองได้ไงคะ
คุณเป็นลมไปตอนที่ขับรถนะคะ ฉันก็เลยพาคุณกลับมาที่ห้อง
แล้ว คุณพาฉันเข้าห้องได้ไงคะ
กุญแจห้องไงคะ พอดีว่าฉันหยิบมาจากกระเป๋าคุณน่ะ แต่ว่าคุณไม่ต้องกลัวว่าฉันจะขโมยของหรอกนะคะ
ไม่ได้กลัวสักหน่อย ฉัน ขอถามอะไรคุณหน่อยได้ไหมคะ
ได้สิคะ
คือ เรื่องคืนนั้นนะคะ หลังจากที่เราหลับไป แล้วฉันตื่นขึ้นมา ทำไมฉันถึงไม่เจอคุณล่ะคะ คุณไปไหนเหรอคะ
ฉันว่า ฉันเช็ดตัวให้คุณดีกว่าค่ะ ดูเหมือนคุณจะมีไข้อ่อน
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันดีขึ้นแล้ว
เถอะนะคะ ให้ฉันเช็ดตัวให้เถอะ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าอะ
เปล่า
ฉันหมายถึง ตอนที่คุณขับรถนะคะ
ฉัน แค่ไม่สบายนิดหน่อยค่ะ โรคประจำตัว
เหรอ งั้นเอาเป็นว่าต่อจากเนี้ยตอนที่เราทำงานอยู่ เราอย่าทำเหมือนรู้จักกันน่าจะดีกว่านะ
ทำไมล่ะคะ หมายความว่ายังไง
ฉันไม่ชอบเอาเรื่องส่วนตัว มาปนกับเรื่องงาน หวังว่าจะเข้าใจนะคะ
ขออนุญาตค่ะ เชิญค่ะ คุณนุ่นคะ ฉันมีเอกสารให้เซ็นค่ะ
วางไว้ที่โต๊ะแล้วก็ออกไปได้เลยค่ะ ฝากปิดประตูด้วยนะคะ
เรื่อง วันนั้น
ขอโทษนะคะ ฉันไม่มีเวลาว่างมาคุยเรื่องส่วนตัวตอนนี้ค่ะ
คุณนุ่นครับ outing ของแผนกเราอีก2 วันตอนนี้เตรียมงานเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
Outing เหรอ
น้อย คู่แรกอลิงกับพี่แอนเอาสีเขียวให้เขาไหม มา นอยกันต่อครับ น้อย คู่ที่สองไอซ์กับคุณนุ่นแล้วก็เตยกับวิกกี้ครับ
ขอบคุณค่ะ ดีใจจังเลยอ่ะได้คู่กับคุณวิกกี้ด้วยอ่ะคุณวิกกี้เนี่ยอย่าปล่อยให้ฉันแพ้นะคะ
ค่ะ ฉันจะพยายามนะคะ
พี่นุ่นคะพร้อมไหมคะ
อืมโอเค
ได้ครับ เดี๋ยวอีก5 นาทีเริ่มเกมแรกนะครับ
ได้ไหมคะ
ครับ อันนี้เหลือ
ฉันขอฝากหน่อยนะคะ
อ๋อใช่ครับ มีผ้าเหลือไหม เกมแรกเกมย้ายลูกโป่งแต่ละทีมจะต้องย้ายลูกโป่งโดยห้ามใช้มือนะครับถ้าพร้อมแล้ว
อุ้ยไปค่ะคุณวิกกี้ ได้ไหมคะอุ้ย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 ติดที่แอร์อุ้ยคุณวิกกี้ได้ไหมคะ อุ้ยพี่ถึงแล้ว
สีเขียวชนะครับเกมแรก ไปกันต่อ เกมต่อไปแต่ละทีมจะต้องเป่าแป้งเพื่อหาไม้ก่อนครับแล้วก็ใช้ปากเนี่ยคาบไม้เข้าเส้นชัยถ้าพร้อมแล้ว
มาค่ะคุณเตย
เป่าหน่อยครับวัยรุ่น
ไหวไหมคะคุณวิกกี้
เป่าแรงกว่านี้ครับ เร็วเร็วเร็วสีแดงมาแล้วสีแดงมาแล้วบึ้ดจะบึ้ดบึ้ดจะบึ้ดบึ้ดจะบึ้ดโอ้โห สีฟ้าชนะครับเกมนี
คุณวิก้กี้เก่งมากเลยค่ะหน้าเราหมดเลยอ่ะ เดี๋ยวปัดให้ค่ะ
พี่นุ่นคะ ขอโทษนะคะที่ทำให้เราต้องแพ้
ไม่เป็นไรหรอก ไม่ต้องคิดมากนะ หนูเก่งที่สุดละ
เกมต่อไปวิ่งสามขาถ้าพร้อมแล้ว
1
ไปครับไปครับ
2 1
บึดจะบึดบึดจะบึดโอ้ยสีเขียวล้มไปแล้วครับจังหวะนี้
2 1 2 1คุณนุ่นคะ จะมาผลักฉันทำไมคะเนี่ย
โทษทีนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
คุณนุ่นคะทำแรงไปหรือเปล่าอ่ะคุณอยากชนะขนาดนั้นเลยยังไง
ก็ฉันบอกว่าฉันไม่ได้ตั้งใจไงคะ
อะไรวะเนี่ย
ไปเถอะค่ะคุณเตยเดี๋ยวฉันดูให้
ค่ะ
ค่อยๆนะคะ โอ๊ยค่อยๆนะคะคุณเตย คุณเตย เจ็บตรงไหนอะคะ
เจ็บตรงข้อเท้านิดนึงอะค่ะ
งั้นเดี๋ยวฉันนวดให้นะคะ
คุณวิกกี้คะ พอดีว่ามีงานสำคัญเข้ามาค่ะ ฉันอยากให้คุณไปช่วยฉันหน่อย
งานอะไรเหรอคะ นี่เรามา outing กันนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งฉันก็เจ็บขาอยู่ด้วยค่ะ
นั่นสิคะ
ก็มันเป็นงานสำคัญนะคะ คุณเตยน่าจะทราบดีนะคะ ว่าตอนนี้อะไรต้องมาก่อน
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นคุณวิกกี้ก็รีบตามฉันมานะคะ
อะไรของเขาเนี่ย สรุปคุณนุ่นมีงานอะไรเหรอคะ ฉันจะได้รีบทำรีบเข้าไปในงาน
ทำไม อยากเข้าไปในงานขนาดนั้นเลยอะ
นี่คุณนุ่น ฉันเจ็บนะคะ
เจ็บเหรอ ดี
นี่ คุณเป็นอะไรเนี่ย อยู่ๆก็มาอารมณ์เสียใส่อ่ะ คุณเป็นอะไรคุณก็พูดกับฉันตรงๆสิคะ คุณเป็นแบบเนี้ย ฉันจะรู้ด้วยไหม สุดท้ายคุณก็เงียบใส่ คุณคิดว่าตัวเองเป็นใครคะ คิดว่าตัวเองรู้สึกไม่ดีเป็นคนเดียวหรือไง ฉันต่างหากที่ต้องเป็นแบบเนี้ย เพราะคุณไม่แคร์ ไม่สนใจความรู้สึกของฉันเลย ฉันยอมคุณมาตลอดเลยนะ แต่ครั้งเนี้ย ฉันจะไม่ยอมคุณอีกต่อไป ฉันขอตัวนะคะ
นี่ คุณจะหนีไปไหน ฮะ กับเตยเนี่ยต้องให้ท่ากันขนาดนั้นเลยเหรอ แค่เกมก็ต้องแนบชิดกันขนาดนั้นเลยไง
ให้ท่า นี่คุณกล้าพูดแบบนี้กับฉันได้ยังไงอะ เราก็แค่เล่นเกมกันปะ
แค่เล่นเกมกันเหรอ ถ้าเล่นต่อเนี่ย ไม่เล่นถึงเตียงเลยหรือไง
คุณกล้าทำแบบนี้กับฉันได้ยังไงอะ
ทำไมจะทำไม่ได้อะ ลืมไปแล้วเหรอ ว่าคืนก่อนคุณกับฉัน
คุณกับฉันทำไมคะ เพราะหลังจากคืนนั้นเนี่ย ฉันตื่นมาฉันก็ไม่เจอคุณ พอฉันถามคุณ คุณก็ไม่ตอบ คุณจะต้องให้ฉันรู้สึกยังไงคะ
คุณนี่ไม่รู้อะไรเอาซะเลยนะ
นี่คุณปล่อย ปล่อย ปล่อยฉัน คุณไม่มีสิทธิ์ทำกับฉันแบบนี้
ไม่มีสิทธิ์เหรอ ทำไมจะไม่มีสิทธิ์ คืนนั้น ฉันยังมีสิทธิ์เลย จำเอาไว้เลยนะ ว่าสิทธิ์ในตัวคุณ เป็นของฉันคนเดียว คนอื่น ไม่มีสิทธิ์
คุณนุ่น นี่คุณนุ่น คุณนุ่น คุณนุ่นปล่อยค่ะ
ไม่
ทำอะไรกันอะ